นี่นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นเลขไหมถูกสิคะถูกเป็นล้านเลยค่ะ เอา5งวดก่อนแล้วกันนะคะที่ได้มา10 กว่าล้านแล้วที่ได้มา อาจารย์บอกว่าหนูดวงจะมีคนอุปถัมภ์ไม่เกิน3 เดือนจะได้ฝรั่งได้จริงๆค่ะ โชคดีจากที่นี่มาก
ล่าสุดนี่ได้เท่าไหร่คะ
2 ล้านค่ะ
ฮะ2 ล้านเหรอ
ค่ะ ส่วนตัวเราเป็นคนชอบสายมูอยู่แล้วเสี่ยงโชคอยู่แล้วเจออาจารย์ใน TikTok ก็ดูอยู่นานเหมือนกันค่ะอยากลองก็เลยมาดูว่ามันจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาเนี่ยมาหาผมตอนนั้นเงินติดตัวมีสัก100หรือ200เท่านั้นนะครับผมก็บอกว่าลองกับผมเนี่ยไม่ต้องอะไรเลยเดี๋ยวจะเอามือแล้วเขียนยันให้แล้วก็เขียนเนี่ย3ตัวตรงๆบอกแก้วเฮ้ยเอาไปตั้งตัว
อาจารย์ก็เลยทักว่าโอเคเขียนลายมือ นี่นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นเลขไหม
ตัวเลขให้
ใช่ให้เลขธูปให้เลขในมือเราก็เลยไปจุดธูปกลับบ้านไปจุดธูปแล้วเลขมันตรงกัน
แล้ว เลขอะไรคะ
ตอนนั้นเลขอะไรนะ503หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ
แล้ว
ถูกสิคะถูกเป็นล้านเลยค่ะ
อะไรงวดแรกก็เป็นล้านแล้วเหรอ
เป็นล้านเลยค่ะหนูถูกล้านหนึ่งหนูทำบุญให้อาจารย์500,000คือส่วนตัวหนูคือตั้งจิตและเป็นคนชอบทำบุญด้วยตั้งจิตอธิษฐานว่าปู่เราศรัทธาในหลวงปู่สวงเราเป็นคนศรีสะเกษเนาะศรัทธามากแล้วก็ถ้าหนูได้ตรงนี้หนูจะถวายปู่ครึ่งหนึ่งเลย
เสี่ยงโชคต่อ
ใช่ค่ะ <laughs> นั่นคือจุดหมายของเรา
แล้วงวดต่อมาได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ทั้งหมดกี่งวดแล้วคะ
เอา5งวดก่อนแล้วกันนะคะที่ได้มาเนี่ย 10 กว่าล้านแล้วที่ได้มานะ
คือประมาณ
ผมดูทางในพอดูทางในปุ๊บเราหลับตาเราเห็นเลยว่าคนคนนี้ถ้ามีแฟนคนไทยก็จะโดนนะทิ้งขว้างไม่ได้ดูแลโดนเทโดนทิ้งอะไรแบบนี้นะเขาเรียกว่าดูย้อนกรรมก็จะเห็นว่าคู่ครองเนี่ยควรจะเป็นแบบสไตล์ไหนก็เลยบอกเขาเลยว่าเองต้องเป็นสายฝอแล้วเขาก็ไม่เชื่อนะเด็กคนนี้ก็รั้นนะเขาก็ไม่เชื่อบอกโอ้อะไรวะพูดภาษาก็งูงูปลาปลาจะเจอได้ยังไงแล้วก็เขาก็ไม่ได้ว่าเป็นแบบว่าไปอยู่สังคมกับฝรั่งหรืออะไรเยอะแยะเนาะผมบอกเจอ
อาจารย์บอกว่าหนู ดวงจะมีคนอุปถัมภ์อาจารย์บอกไม่เกิน3 เดือนจะได้ฝรั่ง ได้จริงๆค่ะแต่ตอนแรกคือเราฝรั่งจะได้ได้ยังไงเราอยู่ไทยจะเป็นมีคนแนะนำเข้ามากับเพื่อน
แล้วไปเจอได้ไง เป็นฝรั่งชาติเลยคะ
นอร์เวย์ค่ะ
แล้วไงปิ๊งปัง
ปิ๊งปัง <laughs> ปิ๊งปังค่ะคือคบกันมาตลอดพูดคุยกันมาตลอด
ถึงขั้นแต่งงานแล้ว
ใช่ค่ะ
ทะเบียนสมรสด้วย
จดแล้วค่ะ
โชคดีมากเลยได้ทั้งเงินได้ทั้งความรัก
ใช่โชคดีจากที่นี่มากและก็นับถือและศรัทธาที่นี่มาก
ที่ไหนว่าดีที่ไหนว่ามีนะเมตตาที่ไหนว่ามีอะไรให้ลงคือไปหมดทุกที่ที่ว่าดังอะค่ะแล้วก็เสียมาแบบเยอะมากเป็นหลายแสนกับการมูลงนะไปนู่นนี่นั่นคือทำมาเยอะมากจนแบบว่ามาเจออาจารย์พ่ออะค่ะไลฟ์สดใน
เสียเงินกับการทีมูอะไรเงี้ย
Facebook อะค่ะ
เขาเดินมาผมเห็นหน้าเขาผมก็ทักเขาก่อนเลยเองอะตกงานมาใช่ไหมลูกเขาบอกใช่แล้วยังไงอะพ่อจะเดินยังไงต่อหนูอยากจะฆ่าตัวตายไม่ไหวละชีวิตผิดหวังทั้งครอบครัวผิดหวังทั้งอะไรต่ออะไรผมบอกหยุดแล้วก็อยู่กับตัวเองแป๊บหนึ่งก่อนเขาก็นั่งร้องไห้ก็ฟูมฟายอะนะครับผมก็บอกว่าหยุดกลับไปเดี๋ยวจะได้งานแต่ต้องทำตามอาจารย์เนาะ
อาจารย์พ่อให้ลอดหลวงปู่สวงก่อนค่ะแล้วก็ดูดวง
ผมจะแก้กรรมให้วิธีแก้กรรมของผมก็คือเราเติมผลบุญเข้าไปผมก็จะมีวิธีตามที่หลวงปู่สวงท่านสอนไว้หนึ่งก็คือเราต้องนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระต้องมีความกตัญญูกับครูบาอาจารย์กับคุณพ่อคุณแม่เนาะเราต้องเป็นผู้ให้เป็นผู้มีเมตตาธรรมเนาะเห็นกับเด็กคนแก่หรืออะไรเราช่วยได้ต้องช่วยก็จะสอนธรรมะไปด้วยเลยบอกเขานะว่าเดี๋ยวจะได้งานและได้เป็นหัวหน้าด้วย
ปรากฏว่าหลังจากนั้นนะคะเดือนหนึ่งก็ได้งานจริงมีคนทักมาคือเพื่อนถามว่าลองมาทำดูไหมเนี่ยเป็นตัวแทนขายประกันกำลังหาผู้บริหารอยู่ให้มาบริหารทีมงานเนี่ยจะมาไหมบอกมาสิก็คือก็ไปเลย ตอนนั้นคือติดต่อลูกค้าไว้แต่ว่าไม่สำเร็จอะค่ะเป็นลูกค้าบิ๊กเคสเคสใหญ่มากเป็นเจ้าของธุรกิจเราติดต่อมาสักพักแล้วแบบเขาเลื่อนไปเลื่อนมาอะไรเงี้ยพ่อบอกต้องมาลงหน้าทองแล้วก็เขียนมือแล้วก็เผาไม้ด้วยแล้วเราก็เขียนในเผาไม้สำเร็จอะค่ะเขียนตัวเลขด้วยแล้วก็เขียนชื่ออะค่ะขอให้เขาติดต่อมาหลังจากนั้นนะคะยังไม่ทันออกไปไหนเลยค่ะคือขับรถออกไปยังไม่ทันถึงหน้าปากซอยเลยค่ะเขาโทรมาค่ะลูกค้าโทรกลับมาบอกวันนี้ว่างแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เข้ามาหาได้เลยเราก็เข้าไปปรากฏว่าคุยไปคุยมาคือง่ายมากไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะลูกค้าแบบเซ็นแบบประกันง่ายๆมากเลยปิดไป2 ล้านกว่า เราเป็นตัวแทนนายหน้าด้วยขายที่ดินนะคะปรากฏว่าที่เราลงไว้เป็นที่ตาบอดซึ่งแบบว่าลงไว้นานมากคือแบบเป็นปีๆก็มาปรึกษาอาจารย์พ่อเนี่ยค่ะอาจารย์พ่อก็ช่วยปรากฏว่าได้ด้วย <laughs> มหัศจรรย์ขายได้ก็
ตั้งแต่มาหาอาจารย์พ่อนี่กลายเป็นดวงเปิด
ดวงเปิดหมดทุกอย่าง
แล้วตอนนี้ไปมูที่อื่นบ้างไหมคะ
ไม่เลยค่ะตั้งแต่เจออาจารย์พ่อแล้วก็สำเร็จคือดวงหนูเปิดเนี่ยหนูหยุดแล้วหนูก็อยู่กับอาจารย์พ่อค่ะลงหน้าทองอาบน้ำจันเพญหนูทำทุกอาทิตย์เลยค่ะหนูทำตลอดเลยค่ะเพราะว่าเราจะเจอเรื่องอะไรไม่ดีมาอาบน้ำจันเพญเงี้ยล้างออกไปหมดทุกอย่างเลย
เห็นทั้งสองคนบอกว่าเขาต้องมาประจำเลยทุกอาทิตย์มีทำอะไรบ้างนะเหมือนกับมาเติมพลังกับอาจารย์
ที่เขามาประจำก็เพราะเขาได้ไงเพราะส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มาหาผมเนี่ยเขาไม่เชื่อผมเลยนะส่วนใหญ่ 99.99 เลยจะมาลอง คุณมาลองมาหาอาจารย์ อันดับแรกเลยอาจารย์จะทักจนคุณว้าว ว่าคุณเคยไปโดนอะไรประสบปัญหาอะไรดูดวงก่อนครับ รู้พื้นกรรมของคุณแล้ว ก็มาแก้ไขให้ยกตัวอย่างอาบน้ำจันเพนล้างเคราะห์ล้างโศกล้างสิ่งที่อัปมงคลต่างๆออกก่อน ต่อจากนั้นเมื่ออาบน้ำเสร็จแล้วก็ขึ้นมาลงณหน้าทอง แล้วก็เขียนมือเปิดทรัพย์ครับ แล้วก็บางคนเนี่ยด้วยญาณบารมีด้วยพลังงานของหลวงปู่เนี่ยเขาอาจจะเขียน3ตัวตรงให้ก็เยอะแยะเลย ต่อจากนั้นก็ไปอธิษฐานเขียนไม้สำเร็จและเผาครับ แล้วก่อนจะกลับผมก็จะให้ดูเลขกระดานที่หลวงปู่นะมานิมิตให้เขียนนะ แล้วก็เลขในขันน้ำมนต์ผมก็จะมีธูปหลวงปู่และคาถาให้ด้วย และก็กราบรอยเท้าหลวงปู่กลับไปส่วนใหญ่ร้อยทั้งร้อยผมพูดก็ว่าชีวิตเปลี่ยนดีกว่า
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ